ฉลองไทเกอร์200,000ถ้าได้400,000จะซื้อให้อีกถุงหนึ่งไปกัน
พอ นายเกิน อันนี้เหรอดารา200,000
กินหอมมากอยากกินอ่ะ
ใจเกอร์จะขาดแล้ว
ชอบไหม ถ้าไม่ชอบให้พี่กินก็ได้นะ
อร่อยไหมเกอร์
อร่อยไหมเกอร์ช่วงนี้เก่งอะขอมือมา อันอะไรอันนี้เนี่ย อันนี้อันนี้ อันตัวนี้อย่าพึ่งตัวนี้อย่าพึ่ง
ให้จูนกินด้วยหน่อยลูก
เออ
ถึงมันจะไม่ได้กี่วิวก็ให้มันกินหน่อยสงสารมัน
เฮ้ย แล้วตัวนี้
ให้มันกินหน่อย
เดี๋ยวให้สุดหล่อเรากินก่อนนะเราต้องใจเย็น
ขอมือสุดหล่อดิ
สุดหล่อสุดหล่อเดี๋ยวนี้ฉลาดเว้ย
ทำไม
เดี๋ยวนี้ขอมือได้
อ๋อ
ก็ shake hand shake hand เฮ้ยมึงไปกินในปาก
เอาแจก
ก็ขอมือหน่อย ก็ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือก่อนแล้วจะได้กิน อะไรเนี่ยทำไมดีดขอมือหน่อย พักบ้างพักก่อนขอมือหน่อยเราจะได้กินอีกชิ้นหนึ่ง อ้าวยอมแพ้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 เอานี่ ให้สุดหล่อเรากิน โอเคถ้าไทเกอร์ได้400,000เราก็จะมาซื้ออีกถุงเป็นถุงใหญ่ๆไม่
เข้าใจเปล่า
เข้าใจไหมเกอร์ถ้าเข้าใจขอมือหน่อย น่าจะไม่เข้าใจ ก็เข้าใจขอมือหน่อย นั่งลง ขอมือ เก่ง
สร้างขึ้นมาเข้ากัน
เก่งว่ะ ภูมิใจว่ะไม่ภูมิ โอ้ยจะร้องไห้ให้เครื่อง ขอมืองั้น เมื่อกี้คืออะไร ภาพตัดต่อ
ความ
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือขอมือก็
ให้ไอ้ดอนมันกินหน่อยลูกให้ไอ้ดอนมันกินหน่อย
มันไปทิ้งตรงนู้น
เอาจริงเหรอ
ก็ขอมือหน่อยเร็ว อันนี้อ่ะอันนี้ให้อ่ะอยากกินเหรอขอมือหน่อย อาดาล่าขอมือหน่อย กระโดดกระโดด ขอมือหน่อยไทเกอร์ ไทเกอร์ขอมือหน่อยเราขอมือหน่อยมาขอมือได้กิน ขอมือได้กินซ่อนขอมือได้กิน ถือรอเลยถือรอเลย